โดนฝนคงเป็นไข้
แต่ถ้าโดนใจคงเป็นเธอ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราลมฟ้าพยากรณ์อากาศ
ประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ค่ะ
ดิฉันสมศรีมีเรืองแสง
และดิฉันสมทรงผมไม่มีค่ะ
พวกเราสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการลมฟ้าพยากรณ์อากาศ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพยากรณ์อากาศนะคะ เรามาขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีหลักของเรากันดีกว่าค่ะ สเต็กโชคช่วย โชคดี เจอเนื้อสวย โชคซวย เจอเนื้อหมา อร่อยไม่ธรรมดา เหมือนกะโหลกหมาในบะหมี่โหน่ง
ครีมบำรุงตราอัลฟา ลดทุกสิว ลดทุกฝ้า ขาวทุกหน้า ยกเว้นหน้าตัวเองค่ะ
ช่วงนี้อากาศหนาวไหมคะคุณสมศรี
นั่นน่ะสิคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างหนาวและลมแรง
บ้านคุณสมศรีน้ำเย็นไหมคะ
เย็นมากเลยค่ะ แล้วบ้านคุณสมทรงล่ะคะ
บ้านดิฉันก็เย็นเย็นค่ะ คุณสมศรีอยากรู้ไหมคะว่าพื้นที่อื่นจะหนาวเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
อยากรู้สิคะ งั้นเราไปพบกับรายงานสภาพอากาศของประเทศไทยทางตอนบน เริ่มจากภาคเหนือค่ะ
ค่ะ ขอเชิญคุณไอศรา หงส์คนึงคิด รายงานสภาพภูมิอากาศทางภาคเหนือค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าอริสรา หวนคนึงคิด วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เจ้า ลักษณะอากาศเช้านี้ที่ภาคเหนือของเฮา มีอุณหภูมิอากาศเย็นจนถึงหนาว โดยส่วนมากมีอุณหภูมิลดลงจากตะวาประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสเจ้า และอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณพื้นราบวัดได้ 15 องศาเซลเซียสเจ้า ที่อุตุการเกษตร อำเภอเมือง จังหวัดน่านเจ้า มวลอากาศเย็นของภาคเหนือในวันนี้ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ในขณะตี้ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ จะเยียะให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงเป็นบางแห่ง เอาละเจ้า บริเวณภาคเหนือตอนบน มีอากาศเย็นถึงหนาว และมีหมอกในตอนเจ๊า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นตี้ กับมีลมกรรโชกแฮงเป็นบางแห่ง ส่วนมากเป็นบริเวณแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ กับเจียงฮาย โดยมีอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส ส่วนลมนะเจ้าเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะเจ้า จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเจ๊า อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส และมีอุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาเซลเซียสเจ้า บริเวณยอดดอยนะเจ้า จะมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียสเจ้า ส่วนลมนะเจ้า จะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
อากาศในวันนี้เป็นเจ้าใดบ้างเจ้า
วันนี้อากาศหนาวเจ้า หนาวที่สุดในรอบปี กึดอยู่ว่าจะอาบน้ำหรือปะน้ำดี บ่ฮู้ว่าที่อื่นจะหนาวแบบนี้บ่
โอเคเจ้า เอาละเจ้า เนื่องจากภาคเหนือนะเจ้ามีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเจ้านะเจ้า ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะเจ้าดูแลสุขภาพและระมัดระวังในการขับรถด้วยเจ้า
ค่ะขอบคุณคุณอริสราหวนคนึงคิดนะคะ ค่ะเดิมทีทางภาคเหนือของเราก็เป็นภาคที่อากาศหนาวแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ยิ่งอากาศหนาวเข้าไปอีกทางภาคเหนือของเราก็คงจะหนาวแย่เลยใช่ไหมคะคุณสมศรี
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณสมศรีอยากรู้ไหมคะว่าภาคอื่นจะหนาวเหมือนภาคเหนือไหม
อยากรู้สิคะ งั้นเราไปพบกับรายงานสภาพอากาศทางตอนใต้ค่ะ
ค่ะขอเชิญคุณสุวรรณาเสถินรับหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศจากทางภาคใต้ค่ะขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนางสาวสุคนธาเศรษฐินนะคะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะค่ะในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยอุณหภูมินะคะต่ำสุด20ถึง25 องศาแล้วก็สูงสุดก็คือ30ถึง35 องศานะคะมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะแล้วก็คลื่นเนี่ยก็จะแรงแล้วก็ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะมีลมทะเลนะคะ15ถึง35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็คลื่นนะคะสูงประมาณ1เมตรถึง2เมตรค่ะแล้วก็ในนครลงมานะคะก็คือจะมีคลื่นความเร็วคลื่นนะคะประมาณ20ถึง35นะคะแล้วก็จะมีคลื่นประมาณ2เมตรค่ะค่ะแล้วเราจะมาสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะในบางส่วนค่ะ ค่ะสภาพอากาศมันเป็นพันธุ์พืชมั้งค่ะวันนี้แล้วก็ ส่งผลต่อการหากินในการลงอ้วนได้ไหมคะ
คลื่นแรงตั้งแต่เล็ดว่าแล้วนุ้ยก็ หาปลานี่ลงอ้วนไม่ได้ออกเรือก็ไม่ได้เลย ค่ะ
ปลาไม่ติดอ้วนเลยใช่ไหมคะ
ใช้ไม่อย่างปลาสักตัวเลย
เราพันนี้ต้องทำยังไงคะ
ก็ไม่รู้ทำเพื่อเหมือนนุ้ย
ค่ะค่ะเราอากาศเย็นไหมคะช่วงนี้
อากาศเย็นมากไม่ได้อาบน้ำแต่เล็ดว่าแล้ว
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณสุขทาเสธินมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าทางตอนใต้ของเรานั้น อากาศค่อนข้างหนาวและลมแรง ปริมาณน้ำฝนเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ชาวประมงนั้นออกเรือหาปลาไม่ได้ค่ะ
นั่นก็แสดงว่ารายได้ของชาวประมงก็ลดน้อยลงใช่ไหมคะคุณสมศรี
ใช่ค่ะ กระทบต่อระบบเศรษฐกิจของทางตอนใต้มากเลยค่ะ
งั้นเราไปดูพื้นที่ทางภาคอื่นกันดีกว่าไหมคะว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง
ค่ะ ไปพบกับรายงานสภาพอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เลยค่ะ
ค่ะขอเชิญคุณประภัสสรสมสนองดำเนินการรายงานสภาพภูมิอากาศทางภาคอีสานกันค่ะขอเชิญค่ะ
สวัสดีจ้าอีสันนางเศร้าพัดสอนสมสนอง มือนี้คอยซิมารายงานฝนฟ้าอากาศที่ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้นะคะในตอนเช้านะคะมีอากาศที่หนาวหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 14-19 องศาค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะคะอยู่ที่ 28 องศาค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านแถวนี้กันค่ะ สวัสดีจ้า ขอสัมภาษณ์แน่
สวัสดีจ้า
เมื่อตอนเช้าอากาศเป็นจั่งใดบ้าง
แถวบ้านข้อยอากาศหนาวหนาว ข้อยอาบน้ำบ่ได้ เวลาเฮ็ดกับข้าวอะต้องจุดไฟแรงแรง เพราะหนาวหลาย
ตอนนี้กำลังเฮ็ดอิหยังอยู่
กำลังเฮ็ดปลูกผักอยู่
โอเค ขอบคุณหลาย
บ่เป็นหยังจ้า
มื้อนี้สภาพอากาศโดยรวมของภาคอีสาน มีอากาศที่หนาวแรงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเจ้าของกันด้วยเด้อค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณประภัสสรสุขสนองนะคะ ที่รายงานข่าวสภาพภูมิอากาศจากทางภาคอีสานของเราค่ะ ค่ะเดิมทีนะคะภาคอีสานของเรานั้น มีสภาพภูมิอากาศที่แห้งแล้งและร้อนมากค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ สภาพภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะทำให้มีอากาศที่หนาวหนาวมากทำให้ส่งผลต่อการเกษตรและการทำไร่ทำสวนทำนาของชาวอีสานมากค่ะ ค่ะ เป็นปัญหาอย่างมากทางด้านเศรษฐกิจของชาวอีสานนะคะ เนื่องจากปลูกพืชผักไม่ได้ทำให้มีรายได้จากการเกษตรกรรมน้อยลงค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปพบกับรายงานสภาพอากาศของภาคสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือภาคกลางหรือเขตปริมณฑลค่ะ
ค่ะ ขอเชิญคุณธัญมาศจินดามณีรายงานสภาพภูมิอากาศทางภาคกลางค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นางสาวธัญมาศจินดามณี วันนี้จะมารายงานสภาพอากาศภาคกลาง ในช่วงวันที่ 19-21 กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง จากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะนี้นะคะ จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีอากาศหนาวเย็น ในภาคกลางนะคะ ในตอนเช้าเนี่ยจะมีอากาศเย็นและลมแรงค่ะ โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-23 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านแถวนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สภาพอากาศตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนเช้านะคะมีอากาศหนาวแล้วก็มีลมแรงค่ะทำให้ไม่อยากออกจากบ้านค่ะ บวกร่วมด้วย มีโรคระบาดโควิดนะคะทำให้ไม่อยากออกจากบ้านค่ะ
ค่ะ โดยรวมนะคะ สภาพอากาศในภาคกลางนะคะ จะมีสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะ ฝนตกในตอนเช้า มีอากาศเย็นแล้วก็มีลมแรงนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านนะคะ บวกกับสถานการณ์โควิดค่ะ ค่ะ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณธัญมาศจินดามณีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ารายงานสภาพอากาศของภาคกลางและเขตปริมณฑลนั้น ค่อนข้างอากาศลมเย็น และมีฝนตกเป็นบางช่วงทำให้ฝุ่น PM 2.5 นั้นลดลง แต่ว่าเกิดปัญหานั่นก็คือ เกิดน้ำท่วมและการจราจรติดขัดค่ะ
ค่ะ จากที่ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่รายงานข่าวสภาพภูมิอากาศของแต่ละภาคในประเทศไทยนะคะ พบว่าประเทศไทยของเรานั้น มีสภาพภูมิอากาศที่หนาวจนถึงหนาวมากและฝนตกหนักทิ้งช่วงค่ะ ส่งผลให้ประเทศไทยตลอดทั้งวันของเรานั้นมีอากาศที่เย็นตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ เวลาออกไปไหนนะคะ อย่าลืมพกร่มและใส่แมสเป็นประจำค่ะ และดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ดิฉันสมทรงผมไม่มี
และสมศรีหมีเรืองแสง
ขอจบการนำเสนอรายงานข่าวสภาพภูมิอากาศของแต่ละภูมิภาคในประเทศไทยค่ะ
เจอฝนจะทำให้หนาว แต่ถ้าเจอเราจะทำให้รัก
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ